โอ้ยบรรยากาศเย็นๆยิ่งสนุกเห็นไหมผู้คนมาเล่นกันเยอะแยะเลยโอ้โหดูลีลาดูลีลานโมนี่นี่นี่ดูกันดึงว่าวโอ้โหหลายหลายกาดหลายกาดสนุกเยอะใหญ่เลย อันนี้เป็นอาทิตย์ที่แล้วนะเป็นการลองสนามจากพ่อค้าแม่ค้าของตลาดโก้งโค้งนะมาร่วมเล่นกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะฮะสัปดาห์แรก นะอันนี้นโมก็ได้เอาเครื่องบินว่าเครื่องบินมาลองฮะสนาม ปรากฏว่าไม่ขึ้นไม่ขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยนเอาเป็นว่าวนกอินทรีอีกครั้งนะ เพราะว่านกว่าวนกอินทรีเนี่ยน่าจะกินลม ได้เบากว่าว่าวเครื่องบิน นี่นะคะ เป็นการลองว่าวแล้วก็โอเคติดเลยขึ้นเลยฮะซึ่งมันกินลมเบากว่าขึ้นง่ายกว่า อันนี้ก็ให้ลูกๆสองคนนะพี่นโมน้องน้ำมนต์ ก็วิ่งแย่งกัน <laughs> แย่งกันเล่นนะแย่งกันเล่นตอนนี้ยังเพิ่งขึ้นตัวเดียวฮะ นะนี้สังเกตเห็นพ่อค้าแม่ค้าของตลาดโก้งโค้งไหมโอ้โหมาร่วมสนุกกันเต็มเลย พี่โมม้วนเชือกก่อนลูกม้วนเชือก ม้วนเป็นไหมลูกลมมันไม่แรงลมมันไม่แรง โมม้วนนี่ลูกม้วนม้วน นี่แหละครับวันนี้กำลังกินลมฮะแล้วก็เริ่มปล่อยเชือกเริ่มปล่อยเชือกให้ยาวๆขึ้นยาวขึ้นนะฮะ ดูว่ามันจะสูงแค่ไหนนี่ โอเค นี่เด็กๆก็แย่งกันจับยังแย่งกันจับอยู่นะยังไม่ได้ปล่อยอีกตัวหนึ่งตอนนี้ก็ยังแย่งกันฮะทั้งลูกสาวลูกชายเอาลูกสาวก็ตัวนิดนึงก็จะแย่งจับเนี่ยกลัวจะปล่อยหลุด ดูแย่งกับพี่ใหญ่เลย พี่ก็ไม่ค่อยจะพอใจ โอ้ <laughs> โอเคโอเค เออเอาแย่งกันไม่ยอมกันฮะต่างคนต่างไม่ยอมนี่ดูพี่ดูดูท่าทางนี่ดูลีลากันเล่นว่าวเขาเหมือนจะเป็นนะจับกระตุกจับกระตุกกันดึงเชือกสาวเชือก โอ้โห เดี๋ยวต้อง เล่นใหม่เลยต้องหาถุงมือให้สวมนะฮะกลัวเชือกจะบาดมือ นู่นเห็นไหมเห็นว่าว่าวลิบๆเลยส่วนมากจะเป็นว่าวปักเป้าฮะที่ขึ้นสูงๆลิบๆเลย นี่พ่อค้าแม่ค้าตลาดโก้งโค้ง สนุกกันใหญ่เลยฮะอันนี้น่าจะเป็นวันสัปดาห์แรกนะฮะเป็นอาทิตย์แรกนะที่พ่อค้าแม่ค้า ลงมาเล่นกันทั้งหมดเลยหลังจากเลิกขายของช่วงห้าโมงเย็นนะครับ หน่อยตกท้องช้าง อ่าตกท้องช้างหน่อยหนึ่ง โอ้โหตัวเล็กวิ่งว่าวกันสองคนเลยน้ำมนต์อ่ะ หนุกไหมคะ หนุกเอาพี่โมดูลูก ว้าว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมนต์มนต์มนต์ให้พี่โมบ้าง นี่บรรยากาศยามเย็นก็ อ่าค่อนข้างจะร้อนนิดนึงแต่ก็พอยังชั่วไม่ร้อนมาก นี่ ก็เอาเครื่องว่าวเครื่องบินอีกตัวนะฮะไปปล่อยขึ้นให้พี่นโม นะจะกินลมยากนิดนึงติดยากนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างจะหนักตรงนี้ อ่าโอเคได้ผล ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วแต่ว่า ไม่ติดลมยากนิดนึง เพราะค่อนข้างจะหนักและเฉื่อยนะฮะ อืดๆนิดนึงฮะไม่ค่อยเชิดหัวขึ้น นะกินลม ตื้อๆฮะตัวนี้ นี่ดูพี่โมสิดูลีลากันเล่นสักก่อน เอา โอเค ดูนิ่งๆเลยเป็นไงว่าเครื่องบินของพี่โม อ่าบังคับอยู่ใช่ไหมครับ ฮะ อ๋อไม่เป็นไรอยู่เลยนะลูก อ่านี่ของพี่โมก็เป็น อะไรนะเนี่ยเอาเป็นเครื่องบินนะเป็นเครื่องบินขับไล่ โมมาตรงนี้ลูก ว้าว เห็นไหมลูก ผมจับดิ ไหนพี่โมดึงดิติดอยู่ไหมลูก โอ้ อ้าว อ่านั่งดีๆโอ้โหเสื่อในรถไม่เอามา ถือดีลูกถือดีพี่โมอย่าปล่อยนะลูกปล่อยนุ่นล่วงไปนุ่นในนาเขาเลยนะครับ ปิวไปในนาเลย โอ้ดูนี่เกาะกลุ่มกันเลยว่างูเป้าปักเป้าว่านกอินทรี โอ้โหเป็นกลุ่มเลยฮะ เอ้พี่โมพี่โมมาด้านนี้ลูก โอ้ โอเค โอ้โหเย็นเย็น เย็นเย็นยิ่งสนุก อ่าทีนี้ คนก็มาร่วมเล่นกันเยอะขึ้นแล้ว นึก อ๋อของพี่โมฮะเป็นเป็นอะไรนะเป็นเครื่องบินใช่ไหม เป็นเครื่องบินอ๋อ ฮะไม่ตกไม่ตกไม่ตก เดี๋ยวมาดูดิ ตกวะ ปุ๊บ โอ้โห อืมมันหนักดิลูกลมแรงมันก็จะหนัก ว้าว ว้าอินทรีอยู่นู่นเลยอินทรีมีหางด้วยหางยาวเลย ว้าว เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้านะเสาร์สิบสาม สิบสี่ เชิญทุกท่านนะฮะที่มีบุตรหลานแล้วก็เตรียมว่าวมาร่วมเล่นกันที่ทุ่งชมพู ตลาดโก้งโค้งบ้านแสงสม มาสนุกด้วยกันฮะมาสนุกร่วมกันครับผมมากันเยอะๆนะฮะสนุกฮะตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วพ่อค้าแม่ค้าเริ่มทยอยกันกลับแล้วครับ เชิญกันนะครับเสาร์อาทิตย์หน้าครับผมสวัสดีครับ